เจริญพงษ์2ชุมพร ร่วมกับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด จัดทริปดีๆ ให้กับชาวชุมพร X-Max มันเต็ม Max จากเบาะ X-Max สู่ที่นอนนุ่มๆ จากกินข้าวกล่องระหว่างเดินทาง รวมวงปาร์ตี้กับอาหารซีฟู้ดที่แสนอร่อย ณ โรงแรมราชาคีรีรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วม 80 คันกว่า100 ชีวิต
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับเพราะว่าเป็นทริปแรกที่ว่าวิ่งลงใต้
ในการที่เราออกเดินทางอะไรเนี่ยผมว่า X-Max ตอบโจทย์ดี เพราะว่า ด้วยกล่องใส่ของที่มันใหญ่ แล้วก็ด้วยสมรรถนะของเครื่องก็ทำให้เราเดินทางได้สบาย แล้วก็ครอบครัวไปได้ด้วย